ผู้ใดอยู่ไกลกะไม่กำลังใจด้วยครับผม น้องไส้คือกล่องนะครับบัตรละ100 บาทนะครับผม บ่เพียงบ่เพียงพี่น้องครับถือเงี้ยง ถือประคักเลยนี่บ่มีอยู่ใส่มาก่อนเลยบัตรละ100นี่ก็หน้างานครับกำลังคึกคืน เขามา บรรยากาศ ต้องเดินผ่านบัตรนะครับผมนี่มาได้ คิดว่า น่าจะร้ายครับผม ได้ออกมาครับผมบรรยากาศ ประมาณเลยเปิดขายบัตรนะครับผม ไอ้ทีมงานไปออกคำอยู่วัดครับผมเป็นกะ รอขายบัตรครับผม แสดงอยู่ไสนอ อาบ้านนนงิวครับ นั่นอยู่นนหง บัตรละ100 บาทนะครับบ่แพงครับผมบ่แพง แค่นี้มวนนะครับไม่เฮ็ดไม่แล้ว รีบๆมานะครับเพราะมันนอนเฝ้าศาสตร์ผมพี่น้อง โตเกียวมิวสิกโตเกียวมิวสิก มากมากมาหนีก่อนไอ้ใหญ่ตัวนี้มัน อยู่ค่อยนี่ ลูกมัดหมีโอเคครับน้องมาเดี๋ยว พ่อนะครับ เที่ยงบ่ เออไกลรถไอ้ยังสิได้นั่งไกล ไอ้ก็อีไอ้มานั่งหนีพอดี อยากไปเด้อยู่ไกลเนาะปะนะ บ่เกินใจครับผมบ่เกินใจ ไม่เกินใจนะครับตอนนี้ในกลุ่มเท่าไหร่แล้วครับแม่แม่พี่พี่พ่อพ่อ เดิมที่ น้องหงน้องกีมันมา น้องหงน้องกีครับผม มาก่อนก็ได้จองก่อนเนี่ยครับพี่น้องครับมาหลังๆก็อาจจะได้ยืนครับผม มื้อนี้บอสมีลองลำเพื่อนครับมื้อนี้ลองลำเพื่อนแต่ว่าบ่บอก มีร้องลำเพลินด้วย นั่งรถมาไกลจาก ท่องเที่ยวรอเรียวในใจเบิกบาน ป๊าบชิ้นแขนลูก อัน หน้าลูกคือแดงโดนเดียวผู้เดียวพูดว่าอะไร 1,500แล้วป๊าด แอดตอบได้เด้อจ้า ตอบอยู่ครับผมตอบอย่างนี้ไงมันมี พี่เจนป้าชุดพี่เจนชุดไหม
พี่ต้องกินได้ไหมแล้วแซ่บ
เขาแบบอะไรก๋วยเตี๋ยวอยู่บ่สดน้ำบ่
เออก๋วยเตี๋ยวมากิน
ปรุง
เดี๋ยวกับยำอย่างกับมาหลด
ครับผม
พี่อยากพูดเกี่ยวแบบรำไทยรำสับมาอีสานไทยปนกันลา แล้วมาเจอนวลนางตา อีน้อง กินอะไรคะลูกป๊าปากเจือมากวันนี้ ดารา สวัสดีพี่ใหม่พัชรีนะฮะ พี่ใหม่พี่บิว
ผมฉัน
เป็นฟอง
ตอนนี้หัวหน้าผู้นำทีมงานกำลังแต่งตัวอยู่นะครับ
เข็มนาฬิกาได้มือนี่บอกเวลาชั่วโมงนะฮะที่มือนี่ พระเอกไงมือเขาจะลอง เวอร์ชันนั้น สั้นเรา อย่ากั้นโอ้เสียง ลมหวนละพัดมาตำตองใจมองงามอายสิหวาย อย่าลืมเข้ากลุ่มนะคะวันนี้คอนเสิร์ตเดี๋ยวมือนี่สิทำบุญพร้อมพี่น้องมือนี่สิ ทางวัดเพิ่นว่าให้อัน ทางวัดบอกว่าให้เอา บาทเนี้ย ไปแผ่เงินให้วัดหน่อยก็เลยจะให้น้องๆโตเกียวลงไปแผ่เงิน ทีมแดนเซอร์ ลงไปแผ่เงินหนาเวที งานบัตร อันนี้ทางวัดเพิ่นเอามาให้ เอาไปแผ่เงิน ให้แดนเซอร์เรา6 คนไปแผ่เงิน ข้างล่าง หาเงินเข้าวัด ชุดใหม่เหรอเซนนี่ชุดใหม่เหรอ สวย หาชุดไปเป็นรอบเลย สามชุด ปาด ชุดไหมแม่ ไว้น้ำปะนี่
จะไปโบกรถหรือเปล่าจราจร
อาร์ตไม่โกนหนวดโกนเขาลูก อันนี้ทาให้มันดำเหรอ
นี่อ่ะบริเขียนชื่อมันด้วย
มันแม่มาเหรอลูกเอ้ย อันไหนก็อยากจะบอกอยู่นั่นเถอะกับ
แล้วเดี๋ยวจะไปโกนครับผมเดี๋ยวจะโกนทั้งหมดเลย
มามันเหมือนจะขึ้นลำเรื่องอันพระสุทนมโนราแบบ เด็ดลูกพี่ครับพี่ครับพระยาคายใช่ไหม
เพื่อได้ขึ้น พอได้บนเวที
โอเค
วันนี้มีท่าใหม่นะบอส
อันไหนอาร์ตว่าดีบอกก็ว่าดีนะอาร์ตดูเนฟซีเลยพวกมึงทำอะไรมาเนี่ย โอ้ยหนัว
ART ครับผม
ใครอ่ะ
อาร์ตไง
อ๋อ
มัมมัมด่ามัมมัมบา ไอ้ไทยให้ครับผม ทำให้
สวย ถ่ายบัตรนะเร็ว
พี่น้อง อย่าลืมซื้อโอ้เป็นสิบอก อย่าลืมซื้อบัตรจองตัวนะครับผมกลุ่มปิดวันนี้นะครับผมอยู่ที่บุรีรัมย์นะครับเมื่อนี้แดนมีโชว์ใหม่นะแต่เป็นแบบเป็นโชว์คู่กับพี่ฟุกอาร์ตกับพี่ฟุก ตีลังกาผ่านข้อกันเลย
เพลงช่วงไหน
ช่วงไอ้ EDM ครับผม EDM เจอกันเลยนะครับสวัสดีทุกคนนะครับบอสว่าเป็นไง ฮะ
มันก็ได้อยู่ตามจริงอ่ะมันอยากถอดเลยซื้อ
เฮ้ย เขินอยู่เดี๋ยวเก็บไว้สงกรานต์ก็ได้
ว้าย ย่าไปถอดไปเดี๋ยวเงินซื้อยังถอด ให้เขาจับบ่ายนะ
เฮ้ยบ่เคยจะบ่เคยถือไปจะเดี๋ยว
ใครล่ะ
ไปเดี๋ยวไปเฮ้ยบอสเปิดครับไอ้ฟินขับวันไหนนะ
ที่1 เมษายน
เรื่องเมษาครับผมเดี๋ยวไปเซิร์ฟให้ครับผม
น้องเวฟโอเคยังนี่
โอเคแล้วครับผม
เจ็บคอไหมล่ะ
หายแล้วครับ มันดีขึ้นแล้วครับผมแต่ว่าเราจองคิวผ่าตัดไว้แล้ว ก็คือผ่าออกดีกว่าหมอบอก
อีก 6 เดือน
อีก5 เดือน
ให้มันยั่งเด้ออีก5 เดือนเด้อ
5 เดือนยังอยู่ครับผมแข็งแรงอยู่
วัดยังพิธีการวัดยังบ่นี่วัดยังนี่ วีสบกอกพิธีกรอยู่ ถ้ากูลงดีดี บอกรับคิวงานอาจจะคิวงานเดือนนี้จ้าเดี๋ยวน่าจะช่วง มันแก้ไขอยู่พี่น้องมันแก้ไขคิวเอ็มพีอย่างไรมันก็เลยพันแล้วใจเย็นนะ
อันไหนว่างก็เลยเติมอยู่ว่าจะ
เติมอยู่ไม่มันมีหลายๆอย่างยังไม่ลงตัวก็เลยรอแป๊บหนึ่งนะฮะ ชาติหน้าตามี เอาเร็วลูกเพลงเร็วเร็ว คุย FC เร็วนี่เขาดูเยอะนี่เร็ว
เขินเราปะนะ
นี่การ์ตูนเนี่ยการ์ตูนเนี่ยนี่
สวัสดีค่ะ FC สวัสดีค่ะ เอาตายแล้ว
ขึ้นไปอย่างซาน
ไม่ให้ตังค์นะ
เอาเงินไหมคะ
เอาไหมคะเงิน
เอาเงินไหม เอาเงินบอ
เอาติปไหมติปไหม
ใครไม่มองมาไม่ได้ขึ้นเวทีนะไม่ได้เต้นนะ
นี่นี่นี่อุ้ยอุ้ยการ์ตูนอะไรทำไมตัวใหญ่จังเลยเนี่ยนะ นี่นี่อุ้ยอันนี้น่ารักมากเลยนี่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 
ยังไงเป็นอย่างนี้เป็นอยากอายบอกเกินบอก
อยากอาย
คือมีบักเกินมานี่คือเรียกบักเกินอะไรวะเนี่ยมันนี่ฮะ
สวัสดีค่ะ FC ค่ะหนูขอตังค์เยอะๆก่อนนี้นะ
น้ำนั่นคือแลนหลังเวทีส่วนตัวกับพี่เหยียบอยู่นอก
โอ้ยเสียบตาลูก
เบาๆแล้วค่ะ บอสเดินทางยุโรปวันไหนคะ
12จ้า
สวัสดีจ้ายัง
เอ้ยไม่แสนเนาะจะขึ้นหานบ่เนาะนี่เนาะ แม่ขึ้นเวทีแล้วเด้อสิเด้อใครที่อายเด้อ
หนูจะขึ้นเวทีกับแม่ไหม ขึ้นไหมคะ
อายอะไร
กราบนมัสการพระคุณเจ้าครับผมกราบนมัสการนะครับพระเถรานุเถระทุกรูปนะครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
โอ้ย แล้วก็เป็นคนแนวนี้คนนี้
เปลี่ยนคู่ใหม่อีกแล้ว
นะครับชาวบ้านนะครับโนนงิ้วตำบลหัวหินอำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์สู่จุดทุกคนกันแล้วกันครับ
โอ้ยอาย เดี๋ยวว่าอายอย่างย่ำนี้บอดออกที่พี่ตั้งหลายเดือนแล้ว
ครับผมขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับถึงพ่อแม่พี่น้องนะครับผู้ที่เขามานะครับใน
อายมาทันแล้ว
ใครงอแงใครงอแงนะ
หน้างาน ก่อนเวลากำหนดนะครับผมตอนนี้ขอความร่วมมือนะครับขอความกรุณาจากพ่อแม่พี่น้องนะครับผม
ใครเบใครเบ
ไปซื้อบัตรข้างหน้าก่อนนะครับพี่น้องจะเข้ามาใหม่เนาะพี่น้องเนาะนะครับสำหรับผู้ใดที่นะครับเข้ามานะครับโดยที่บ่ทันได้ซื้อบัตรจองตั๋วเด้อพี่น้องเด้อนะครับออกไปซื้อบัตรข้างหน้าสักก่อนนะครับจังนะครับเข้ามาใหม่เนาะนะครับสำหรับผู้ใดที่นะครับเข้ามาก่อนเวลาที่กำหนดเด้อที่บ่พี่แม่เฮา
ใช่แม่นยากแต่ละมือแต่ละเว้น
ขอความร่วมมือ
บางอันนึงก็เป็นฝรั่งบางอันนึงเป็นคนหน่วยเข้ม
นะครับเป็นการนะครับทำบุญร่วมกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับเอาบุญซอยกันเด้นะครับผู้ใดที่เขามาก่อนกำหนดบ่ทันได้มีบัตรมีตั๋วเด้อแม่เด้อนะครับพี่น้องได้ให้เฮานะครับออกไป
โอ้ยสร้างเป็นแทบ ดังอายหาลังเกียจแท้
คุยต้าคุยกีตาร์ยาลาเดือนหนึ่งอ่ะอาร์ตทำไมดี
100 บาทนะครับผม100 บาทนะครับถือว่าสมกับคุณนะครับขอบคุณนับกันในค่ำคืนนี้ครับสำหรับลูกหลานทีมงานคอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกในค่ำคืนนี้ครับ
คิดถึงแย่เลยลาตั้งเดือนกว่า
นะครับมีทั้งหมอลำซิ่งนะครับมีแบบวาไรตี้หลากหลายรูปแบบวันนี้เอามาฝาก
ดูที่ก่อยงานก่อนพี่น้อง
พี่น้องชาวบ้าน เงี้ยวนะครับตำบลหนองหินนะครับอำเภอ หนองหงส์นะครับผมเมื่อนี้นะครับเอามาฝากก่อนพ่อแม่พี่น้องสำหรับของเราในช่วงนี้กันแล้วกันนะครับสำหรับผู้ใดบ่ทันซื้อบัตรจองตั๋วเด้อนะครับผมไปซื้อบัตรหน้างานสก่อนเด้ออีพออีแม่เฮาเด้อนะครับ100 บาทหน้างานในค่ำคืนนี้ครับได้รับชม5 ชั่วโมงเต็มอิ่มนะครับมื้อนี้มาเบิร์สุขุสุขคนครับยกค่ายนะครับค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกจากจังหวัดขอนแก่นมื้อนี้นะครับเอามาสู่สายตาพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดบุรีรัมย์นะครับได้รับชมนะครับ สำหรับพ่อแม่พี่น้องนะครับผู้อยู่ทั้งบ้านนะครับกินข้าวกินน้ำแล้วนะครับอาบน้ำอาบท่าแล้วก็อย่าลืมนะครับมาให้กำลังใจแรงใจลูกหลานทีมงานค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะครับ ผู้ใดที่เสร็จธุระแล้วนะครับกะนะครับมามวลซืนโนเซลนะครับมาเอาบุญงอมบุญงอมท่านนะครับสำหรับงานในเมื่อนี้นะครับเป็นงานนะครับ ยก ช่อฟ้านะครับผมเป็นงานยกช่อฟ้านะครับหลักการเป็นบุญคุ้มเขาใหญ่นะครับอยู่วัดโนนเหี่ยวของเฮาเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้สำหรับผู้ใดที่มาตั้งแต่หัวค่ำนะครับกสิได้มานะครับยกยอดฟ้าด้วยกันนะครับผมสำหรับศิลปินของเฮามื้อนี้ก็ไปร่วมนะครับยกยอดฟ้านำหลายคนอยู่นะครับว่าจะเป็นคุณก้องวายุนะครับคุณครูชินจังนะครับคุณน้ำมนต์ก็จะมีสิทธิ์กันพ่อแม่พี่น้องผู้ใดมาช่วงแรกๆก็สิได้เห็นนะครับว่าศิลปินเฮานี่ได้ไปร่วมนะครับทำบุญยกยอดฟ้านะครับยกช่อฟ้านำนะครับผม
บาตะบรุงตุง
สำหรับในค่ำคืนนี้พบกันแน่นอนนะครับสำหรับนะครับศิลปินรับเชิญนะครับตลกคณะเพชรนนตุนเมื่อนี้พบความ
ชุดพิเศษ
โมเสสเซลกับชุดพิเศษนะครับผมเมื่อนี้จะได้พบกับ สมาชิกในทีมตลกเพชรนนตุนนะครับเมื่อนี้สมาชิกไปทำบุญอีกแล้วพี่น้องนะครับสำหรับใครที่
เก็บท้องเก็บใส่ดีป่ะ
นะครับเป็นแฟนคลับของเพชรนนตุนก็อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วกันเข้ามานะครับมาให้กำลังแรงใจทีมงานนำนะครับ
มีเสาแบ่งบ่